ดีค่ะ วันนี้ก็จะมีการจัดส่งมอบนี่เลยนะคะ อันนี้เป็นผ้าคลุมเครื่องมือแพทย์นะคะ เป็นผ้าคลุมตรวจ เครื่องตรวจนะคะ งานเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูงานก่อนนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณณัฐการมากๆนะคะ ลูกค้าเก่ากรุงเทพสั่งซื้อเข้ามา สั่งซื้อกันไปหลายรอบแล้วค่ะสำหรับผ้าคลุมเครื่องมือแพทย์นะคะ อันนี้ลูกค้าจะวัดขนาดมาให้ด้านหลังสูงที่เมตรหนึ่งเมตรนะคะ ลึกอยู่ที่สี่สิบเซนความกว้างด้านหน้าอยู่ที่เจ็ดสิบเซนนะคะ เราตัดตามทรงให้ ก็ตัวผ้าเลือกเหมือนเดิมเลย ขายดีของที่ร้านจะเป็นไฮโซลอนค่ะ กันแดดกันฝนกันฝุ่นตัวนี้ผ้ากันน้ำได้นะคะ ด้านนอกจะเป็นสีเทางานเย็บแบบลมตะเข็บ อันนี้ชายก็คือเก็บขอบนะคะ ให้เรียบร้อย ด้านหน้าสังเกตเวลาคลุมจะมีแรปตัวสีแดงนะคะ คลุมไว้ฝั่งด้านหน้า คลุมผิดฝั่งจะไม่พอดี เพราะที่ร้านมันเป็นแค่ต่างตัด แล้วก็ตัดตามทรงด้วยนะคะ แบบนี้เลย ก็ถ้าท่านใดสนใจเป็นผ้าคลุมเครื่องมือแพทย์นะคะ หรือว่าตัดตามขนาดติดต่อเราก่อนได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ห้า สาม เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปจัดส่งมอบก่อนค่ะ